ครับสำหรับคลิปนี้กับ QCM PRO ตรวจรับบ้านนะครับ ก็จะพามาดูในส่วนของ น้ำซึมมาจากรอยต่อผนังนะครับ รอยต่อพื้นนะครับ ซึ่ง แนวนี้สังเกตดูจะเป็นเส้นตรงนะครับอันนี้คือรอยน้ำที่มันรั่วมานะครับ ก็คือแนวนี้เป็นรอยต่อของตัวพื้นกับตัวแผ่นผนังนะครับ ซึ่งตัวนี้พอเราเทสน้ำไปนะครับ สักระยะหนึ่งเนี่ย ก็จะมีน้ำซึมออกมานะครับ ตามรอยร้าวนะครับ เนี่ยมันจะมีรอยร้าวนะครับเนี่ย จะมีรอยร้าวนะครับ ซึ่งตอนนี้น้ำมันมีซึมมาบริเวณนี้แล้วนะครับเนี่ยถ้ามองใกล้ๆมันจะเป็นรอยร้าวอยู่นะเนี่ย นะครับแล้วก็ซึมมาตรงนี้นะครับ ก็คือก็ยังดีตรงที่ว่าเขายังไม่ติดวอลเปเปอร์นะครับหลังนี้ ก็ test ก็เห็นเลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้กล้องอินฟราเรดส่อง หรือใช้ตัววัดความชื้นอะไรวัดนะครับ ก็คือมันสามารถเห็นได้ก่อนนะครับ นะครับ ส่วนที่มองไม่เห็นก็เดี๋ยวก็ใช้เครื่องวัดหรือว่าเครื่องสแกนดูอีกทีนะครับแต่ว่าในส่วนนี้คือมันออกมาทางกายภาพให้เราเห็นชัดนะครับ ก็เดี๋ยวแจ้งพี่ช่างให้พี่ช่างเขาทำการ เก็บซีลรอยต่อข้างในนะครับ เพื่อหรือทำกันซึมนะครับ เพื่อไม่ให้น้ำมันรั่วมาที่โถงบันไดได้นะครับ โอเคครับก็ฝากเป็นเคสศึกษาครับขอบคุณครับ